ยินดีที่บอกว่ายินดีกับคนที่ถูก Block ไปไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะคือคนที่ถูก Block ไปคือเราได้ก้าวออกมาแล้วพ้นนะคะ เดินคนละเส้นทาง สาเหตุที่เขา Block เราเขาจะต้องมีเหตุผล สาเหตุที่เรา Block เขาเราต้องมีเหตุผล เพราะฉะนั้นเกิดจากความไม่พึงพอใจ เกิดจากความ อาจจะเป็น ความไปรับรู้หรือว่าไปเห็นอะไรมาก็แล้วแต่นะคะ ทั้งที่เป็นด้านของความเป็นจริง ด้านของความไม่ชัดเจน ด้านของความไม่เคลียร์ ด้านของการมีเล่ห์เหลี่ยมในความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ ปิดบังซ่อนเร้นหรืออะไรก็แล้วแต่ ยังไงนะคะ คุณก็ได้ประสบการณ์นะคะ จากเรื่องราวตรงนี้ไม่ต้องเสียใจนะคะ แสดงว่าคนคนนี้ยังไม่ใช่สำหรับคุณ นะคะ ถ้ามาถามว่า ถ้าเกิดเขาวันข้างหน้าเขาจะกลับมาคุยกับคุณ คุณก็พิจารณาเอาเองนะคะ ว่าอยากจะคุยไหมกับคนแบบนี้ แล้วก็จำเหตุการณ์วันนี้ให้ดีนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่เลือก Block คุณนะคะ โดยที่เขาไม่ได้อธิบายนะคะ ถ้าไม่ได้เกิดจากการที่คุณเข้าใจผิดกันนะ นี่เป็นการที่เขาตั้งใจ Block คุณ จริงๆนะคะ ไม่ใช่เรื่องหึงหวง ไม่ใช่เรื่องที่คุณไม่มีเวลาให้ ไม่ใช่เรื่องของ นะ จะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในกรณีเนี้ยมือที่สามอะไรเนี่ยมันก็สำคัญนะคะ หรือใครมีแฟนเก่าของคนใครกลับมาเนี่ยก็ต้องเป็นเรื่องที่เขาต้องไปเคลียร์นะ แล้วก็ไม่ใช่เหตุผลที่เขาจะต้อง ไม่พูดไม่คุยนะคะทำ แบบนี้หรือนอกจากคุณน่ะ จะติดต่อไม่ได้แล้วเขาก็เลยโอ้ไม่รู้จะทำไงเขาเลยต้อง Block คุณหรือเปล่า นะคะ หรือว่าคุณตั้งใจนะคะ ตั้งใจที่จะแบบ ตัดเขาออกจากชีวิต เพราะฉะนั้นคุณก็อย่า วนกลับเข้ามาเป็น อะไรกับเขาอีก เพราะ ไม่มีใครนะคะรับคนแบบ ที่ทำร้ายกันกลับเข้ามาพูดมาคุย แล้วก็ จะมา หน้ามึนตีเนียนว่าจะมาเอาผลประโยชน์ จะมาขอเป็นเพื่อนได้ไหมเป็นที่ปรึกษาไม่ได้คิดกับเราถึงขั้นนั้นนู่นนั่นนี่ปล่อยเขานะคะ อย่า ให้ความช่วยเหลือนะคะกับคนแบบนี้เลยนะคะ เพราะเขา ไม่น่าจะมีคุณค่าที่คุณคู่ควร เนาะ นะคะก็ คนละเวนะคะ เดินกันคนละเส้นทางแล้วกันนะคะ ต่างคนต่างไปไป นะคะ มันต้องมีอะไรสักอย่างแหละนะคะ คงจะไม่ใช่ การกระทำตัวที่น่ารักสักเท่าไหร่หรอกนะ น้อยเคสนะคะที่จะแหม จะบอกว่าตัวเอง ไม่พร้อมก็เลยแบบไม่อยากมีใครก็เลย Block เขาซะงั้นคือเป็นคนที่ ใช้ เขาเรียกว่าไม่มี แต่โค้ชอะแต่หมอเคยนะเคยบอกเพราะว่าเราไปรู้ไงว่า เราไม่อยากยุ่งนะคะ เราไม่อยากยุ่งกับคนที่เขาไม่ได้อยากจะคุยกับเราเนี่ยเราก็อาจจะ Block เขานะคะ ใครไม่อยากคุยกับเราเราก็ Block <laughs> นะ ก็อาจจะเป็นไปได้เขาอาจจะไม่อยากคุยกับคุณเขาก็เลย Block คุณนะมันก็เป็นไปได้แต่สาเหตุที่ไม่อยากคุยมันคืออะไรล่ะลึกๆไปจากนั้นต้องเป็นคุณเท่านั้นที่รู้ดีใช่ไหม แต่ถ้าถามความคิดเห็นของ หมอนะก็คือว่าถ้าเกิด Block เราไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่กลับไปคุยอีกแล้วนะคะมันเป็นอะไรที่ มันอาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายของเราก็ได้นะที่ตัดสินใจทำอะไรแบบนั้นนะคะ เนาะ มันต้องมีเหตุ นะคะไม่งั้น ผลกะมันจะไม่เป็นแบบนี้เนาะไปค่ะบ๊ายบายค่ะคืนนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะฝาก AP tarot by MukMuay ไว้ด้วยนะคะที่ช่อง YouTube Channel นะคะกด Subscribe ติดตามด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆสนุกๆเพื่อความบันเทิงให้คุณอย่าอินอย่าซีเรียสเรื่องไหนที่มันหนักหน่วงนะคะไม่ใช่ energy ของคุณก็ทิ้งไว้ที่นี่นะคะไม่ต้องเก็บไปนะคะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะโอเคบ๊ายบายค่ะ